ย่างจนขาอ่อน
โอ้ถ้าเกิดอย่างเงี้ยสนัดเว้ย
โอ้แฮงคือบัดนี้อันเอาเกี่ยวเกาะใส่บ่าให้ป้าหันหน้ามาเด้อ เห็นเนาะเวลาเกี่ยวกำเข่าแล้วก็ ที่เอาอันเกี่ยวเกาะไว้นี่ เกาะไว้บ่า เริ่มหน้าแดงแล้ว <laughs> ป้าเริ่มหน้าแดงแล้ว เพราะว่าเกี่ยวเข่าหันหน้าใส่ตะเวนเนาะ เวลานี่ก็บ่ายโมงกว่าๆแล้ว เราเกี่ยวเข่าไว้เลยเสียวอัน ตัดมือเจ้าของ เกี่ยวเป็นพรนี่ได้บ่ต่ำกว่ามือละสองแสนเลยเนาะ
อืม เอาบ่เคยจะเทื่อเลย
โอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางกลับแล้วเนาะทุกคนแต่ว่าบ่ได้กลับเส้นทางเก่าเด้อเนาะ สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพและฮักแพงกันเบิดสุขุสู่คน หลังจากกินข้าวน้ำยามเที่ยงแล้วเนาะทุกคนก็สิลงมาเกี่ยวข้าวบัดนี้ <laughs> ลงมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย กินข้าวอิ่มแล้วไปที่เฮียมห้อยเนาะ มาก็ยังบ่ได้เวียกได้นั่นไปหา ไปเบิ่งเพิ่นไล่ปลาแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวกิน ในระหว่างเดินทางก็เมื่อยก็หิวแล้วทุกคนเลย <laughs> ยังบ่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอีสังเพราะว่า ทางมาก็ไกลเนาะทุกคน บ่จักอันขึ้นนู่นลงค่อยอยู่ ปลามันก็เดิน กำลังเดินมา
แดดแดด เดี๋ยวแค่นี้เป็นไง
ใครดอกเขาอัน หน้าน้องแพทย์นี่ก็บ่ได้มีหญ้าบ่ได้ทุกคน คือสิเกี่ยวสบายแน่อยู่ อากาศก็ดีดีมื้อนี้ ป้าเคยเกี่ยวข้าวมาก่อนบ่นี่
เกิดมาในชีวิต
ครั้งแรก
ครั้งแรกดำนาก็ครั้งแรกเนี่ย
<laughs> อย่านะ มาครบสิบนิ้ว กลับไป <laughs> นิ้วไม่ครบ <laughs> นิ้วด้วน
เดี๋ยวคนงานผมลูกน้องบอกโอ้โหลูกพี่หายไปไหน
<laughs> ว่าไปนะทุกคน เกี่ยวง่ายอยู่ดอกเกี่ยวข้าวนี่บ่ได้ยากปานใด จังใดก็มาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้ำกันเนาะทุกคน
โอ้เนี่ย เนี่ยเนี่ยเหรอ อย่างนี้มีใช่ไหม
มีอันนี้มันอ่อนอยู่เนี่ย
เนี่ยนะ
คอยจิโปม
มัน ระวังได้ขวยห่วงนี่มีขี้เข็บ
ไป หลายอหลีเป็นตะคุดอหลีโอคุดนะแม่โอเพื่อเมื่อก็ได้ขวดเลยนี่
มันขุดบ่เป็นหยังนะ
เนี่ยอย่างนี้นะ
ปวดจะขุดอยู่
นะอ๋อ
เนี่ยนะ
สามโตพันถึงว่าบ่
บ่ฮู้ซื้อเมื่อวานนี่แสนหนึ่งบ่จักแม่นจักโตแม่ค้าก็บ่จัก อันถามว่า จักโตอ่ะบ่จักแล้วอ่ะขายเมาแล้วอ่ะ
เขามาสามโตพันกับพ่อขุดอยู่ดีกว่าเขาเกี่ยวเขา
ซื้อมาก็โตแปดร้อยเลยแล้วอ่ะ
ดีกว่าเขาเกี่ยวเขาบัดมืออยู่ใด
แล้วซื้อเขานะโตแปดร้อยได้ ที่โลถ้าว่าคุดได้แล้วได้ขายดีเด้
มันเกี่ยวแล้วเนี่ย
ได้แล้วมันไม่ได้เลิกได้มันตื้น
ไปเกี่ยวพุด ในคุบเอาหรือปะ
ไปลูกไปไปอยู่อู่กันจ้ะนะ
โอเคทุกคนไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันไปส้มกันเลย
ไหนเนี่ยไอ้ไอ้ที่เกี่ยวอ่ะ
เกี่ยว
เอาแกไม่ไปเกี่ยวด้วยอ่ะ
อืม สาวแพทย์เพิ่นลงมาก่อนเลยทุกคนเลยเฮ็ดเป็นพอดแล้วบ่นางนี่นะ เออ มันเบิดพ้นเลยแม่นบ่ ไม่ยันฝนตกห้ำบ่ซะ
ไม่ได้นะ
เขางามไม่ดีเลยทุกคนเลยหมากเขามันก็สวยอยู่ ออนซอน
แล้วแล้วไอ้นั่นอ่ะ
อาสบายดีน้องละ
โดยสวัสดีเออเออไม่ได้
<laughs> เห็ดบาปน้องข่อย <laughs> เพียงทางตา <laughs>
ไม่ แล้วไอ้ที่ดึงอ่ะ
ฮะ
อีแม่ระวังระวังใช่แม่เกี่ยวเลย เกี่ยว อืมกับกันค่ะตรง
โตก็เอาให้มันโตให้ละ เอาดีๆนะป๋า <laughs> นิ้วนิ้วเอาไว้เหมือนเดิม <laughs>
ไอ้บ่เห็น
พื้นก็ยังบ่แห้งบ่ได้เนาะทุกคนแบบ ปลาก็เหยียบไอ้นี่ไปต่อฟางไป ผุนแล้วผุนทุกคนเอาแล้วโอ้ยเสียว เวลาเกี่ยวก็ล่มล่มคมเกี่ยวลงจังบ่ตัดมือเจ้าของ
นั่งเกี่ยว
อ๋อเขาต้องเอานี่ออกเหรอ
เกี่ยวแต่จะมาเกี่ยว
โอ้ยเกิดเรื่องศีรษะเลย
อุ้ย ยังได้แพทย์ ผ่านอยู่บ่เกี่ยวข่าวเลย
ผ่านอยู่
<laughs> มาเกี่ยวข่าวน้ำได้อยู่แม่นบ่ ฮะ
ได้
ผ่านอยู่บ่ประมาณนี้นะ <laughs> ครั้งแรกเนาะ คนเกี่ยวครั้งแรกก็ถือว่า ผ่านอยู่ พายุอากาศกะ บ่ได้นั่นไปได้มื้อนี้แดดแน่ลมแน่เอาขึ้นสูงๆแน่
มันมีแห้งตัวเพียงเนาะ
เบิ่งเอาเด้อทุกคน เอ่อหนุ่มโสดคนใดที่ว่าอยากเป็นอยากเป็นเคยลาวเนาะ ต้องเฮ็ดสิ่งนี้ให้เป็น
มามาได้เลย
<laughs> มาได้เลยถ้าว่าไผเฮ็ดเป็นและก็ถนัดใน ในด้านนี้เนาะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำดำไร่ดำนา อยู่ไปสิแหละอยู่กับแดดกับลม
บ่ได้แดดมันบดอยู่
เป็นไงบ้างป๋า ถ้าให้เกี่ยวทั้งวันนี้ได้ไหม
มันก็ได้ แต่ ต้นข้าวมันคอยทิ่มหน้า
<laughs> ต้องเข้าสิมหน้าเพราะว่ายังบ่เคยเนาะ ถ้าว่าเกี่ยวแล้วนานนานๆไปจะปวดหลัง เกี่ยวทั้งวันหลายชั่วโมง ปกติน้องแพทย์เฮ็ดเฮ็ดเวียกเกี่ยวข้าวนี่ ลงจากโมงขึ้นจากโมงนี่เฮ็ดเป็นเวลาบ่
ขึ้นสิบสอง
ลงจากโมงค่ะ
ลงเจ็ด
มาเกี่ยวเจ็ดโมง
โดย
ขึ้นสิบสองโมง กินข้าวกินน้ำประมาณบ่ายโมงบ่
โดย
เออ
ไม่รอบนี้ก็
เด้ข้าวเฮีย
ฝนตี
ไปไปทางนู้นดีกว่า
ตีข้าวบ่เจ้ากะทั้งนั้นน่ะบ่เปียกก็ได้
เป็นน้ำดิ
อีแท้เนาะ
เจ้ากะตีบ่ข้าวน่ะ
อี
อ๋อข้าวอันนี้มันบ่ได้หยาบบ่มันพลอยบ่
พอยอยู่แต่ว่าค่ายมันหลาย
คายหลาย ข้าวอันใดก็หลายคือกันนั่นแหละ ทำบ่ก็
ค่ายเด้
ปกติ บ่ได้ปิดหน้าปิดตาบ่ อืม หาผ้าปิดหน้าหาเสื้อหาหยังปิดแหน่เนาะ <laughs>
บ่ปิดบ่ได้เด้กัน
คายเนาะ
มันอันนี้ใบวีมันพังตาได้
เกี่ยวสี่คน สามคนเนาะปกตินี่ปลานับทางปลาเป็นสี่
เรามีอยู่ข้างกันนาดีกว่า ขึ้นตาแล้ว
<laughs> เสียง เสียงแตนต้อยแม่นบ่
อืม
อยู่ข้างคันนามันหกเนาะ มีต้นนั้นว่า เอียงนะ เขาเอิ้นต้นอิหยังหญ้ายบนะ
นายกตัวถูกเออนายก
บ่แม่นภาษานั่นน่ะ
นายกตัวแม่ตัวแม่เนาะ ตัวถูกอันเป็นน้ำเลย
ที่ต้นที่ว่าเวลาเฮาบายแล้วมันเหี่ยวลงนะทุกคน
โอ้ไปก้อนเฮ็ดเกิน
โอ้โหปลานี่ถือว่าได้เด้ทุกคนเลย มาอยู่ลาวได้เลยเนาะ <laughs> เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็เป็น ยามหน้าก็มาดำยามเกี่ยวก็มาเกี่ยวแต่ว่าคนละทุ่งเนาะป่ะ <laughs> ตอนดำน่ะไปดำอยู่อันนั่นบ้านดงมะแงวนาน้องแก้วเขาเกี่ยวหรือบ่รู้ว่าจังใดยังบ่ได้ไปเยี่ยมไปยามเขาเลย
ยัง
ยังบ่ได้เกี่ยวมาบ่ยังดีถือว่าลดลงได้ถ้าเปียกๆไปสิรถก็ลงบ่ได้ติบ่
อ๋อ
คนไหน
หาบไปเนาะเกี่ยวๆไปเคยอยู่บ่แตนต่อตานะแพท
บ่
นี่หกซับ
มันมันบ่ตด
มั่นใจว่ามันบ่ตอด <laughs> หรือว่ามันบ่มี
บ่ตด มันบ่ตด
<laughs> ระวังมันแตนปุกตูบให้ได้เนาะบอกนะแม่แพทย์บอก เอฟ ซี ใครอยากมาเกี่ยวข้าวซอยยังหลายอยู่บ่ข้าวนะ
โอ้ยยังหลายมาได้ว่าซั่น
มาได้แม่นบ่คันเพิ่นมาสิเฮ็ดหยังให้เพิ่นกินเฮ็ดหยังสู่กิน
มันบ่ลงปลาคือเก่า
ปลาอีกแหละมีอยู่บ่ไก่น่ะ
มี
ยันว่าปลามันก้างหลายเนาะทุกคนต้มไก่ใส่ข่าหรือว่าสิต้มสู่ไก่กินก็แล้วแต่เนาะ
ได้ได้
<laughs> มาเลยนะ
นาอยู่ที่ไหน
นู่นตรงใกล้ๆใกล้ๆกับบัวนู่นปุ๊ทุกคนหายนี่นะปุ๊คันนะมุมสูงเนาะถ่ายมุมสูงให้เบิ่งปุ๊ความกว้างก็ฮอดปุ๊ <laughs> เริ่มหนาแดงแล้ว <laughs> ปลาเริ่มหนาแดงแล้วเพราะว่าเกี่ยวเข่าหันหน้าใส่ตะเวนเนาะเวลานี่ก็บ่ายโมงกว่าๆแล้วเออเกี่ยวแล้วก็ต้องเอาเอาอีหยังวะใบใบใบวีเข่าเราออกแล้วก็ทอบทอบให้เพียงหน้านี่ถือว่าครึ่งแล้วบ่แพทย์อันที่เกี่ยวแล้ว
ยัง
อันที่เกี่ยวแล้วยังบ่ครึ่งอืมถามว่าหน้าลายบ่กะเบิ่งด้วยตาสิก็บ่ได้ลายไปเลยแต่ว่าเพิ่นเพิ่นใส่เข่าไว้ว่าเข่ามันงามเนาะเกี่ยวมันนานไปนะเข่านาทุกคนเลยถ้าว่าคือหน้าข่อยเนี่ยโอ้เกี่ยวแลนแล้วแหละมีเกี่ยวเพื่อสิไปพุ่นน่ะเด้อันนั้นก็คันอยู่หั่นใช้เวลาโดนเติบได้จึงมาฮอดนี่ พูดทุกคน สมว่าเพิ่นอยากมาเกี่ยวข้าวซอยอยู่เด้ เกี่ยวเป็นเด้ทุกคนเด้อเอาใบวีออก กำลังเอาใบวีออก โอ้เราบอกว่าเราเกี่ยวบ่เคยเกี่ยวจักเทื่อแล้วอะเนาะ เกี่ยวครั้งแรกในชีวิต <laughs> ป่ามาลาวนี่เฮ็ดเฮ็ดได้เบิดเคยเพิ่นเคยดำเนาะทุกคนเคยไปดำนาน้อง น้องแก้ว อยู่บ้านดงมะแงว มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวซอยน้องแพทย์ อึบ มาแหละเมื่ออัน <coughs> เมื่อบ่ถูกทางสิจังได้บัดนี้บ่แม่นใกล้นำทางลักเมื่อปะแล้วบ่จัก <laughs> ใกล้นำทางบอกว่า เพิ่นก็เกี่ยวข้าวปะไว้อยู่ว่าซั่นเนาะ พาเมื่อมัดข้าว ตอนแรกว่า ตอนแรกว่าสิให้เรามาส่งซื่อๆแล้วก็สิเมื่อเองบัดมาแล้วมันไกลเกินทุกคนแบบว่า เส้นทางซอกแซกเนาะจำบ่ได้มาฮอดแล้วก็จำบ่ได้กลับบ่ได้บัด คันเขาเมื่อปะก็พุ่นแหละเมื่อพร้อมน้องแพทย์มื้อแลงพุ่นแหละเนาะ <laughs> เมื่อทุกมื้อบ่แพทย์หรือว่านอนนา
เมื่อมืดกับเมื่อแล้วมืดกันนอนนา
อ๋อถ้าเป็นเอื้อยเนี่ยบ่เมื่อดอก
ไม่เสียไพ่
อยู่นากระสากได้อยู่
มือมันบ่มีแดด
อ๋อ ฮะ แม่น คันเมาออกมันสิมัดบ่งามแบบอีกอย่างเพิ่นก็ตีเอาเองเพิ่นบ่ได้เอาเข้ารถนวดเนาะ เพิ่นตีเอาเองแน่นะน้องแพทย์ เสียดายเนาะทุกคนบ่ได้ให้น้องแพทย์ตีอันข้าวให้เบิ่ง ยามมื้อแลงบ่นางตีข้าว ยามมื้อแลง ข้าวในลานเบิดแล้วบ่เอาขึ้นไปน่ะ
แล้ว
เบิดแล้วนั่นเนาะ เกี่ยวนี่ปกตินี่จักมือเอาไว้นี่แพทย์
ไหน
จักมือเอาไว้อยู่ไร่นาจะเอาขึ้น
มือเอาสิละ
เกี่ยวมือหนึ่งแดดหนึ่งนะเนาะ พอดีแดดหนึ่ง แดดหนึ่งมันมันแห้งแล้วก็ เอาขึ้นไปตีหลังจากตีแล้วบ่ได้อันนั้นบ่ หลังจากตีแล้วบ่ได้อันตากหมากมันอีกบ่
หายสิ
เออตีแล้วก็หายเลย อืมอืม เฮ็ดแบบดั้งเดิมเลยนะทุกคนเพิ่นแบบ บ่ได้อัน นวดบ่ได้หยัง ก็บ่ได้เสียข้าวให้พวกรถนวดอีกเนาะ ได้ส่ำใดก็ได้เต็มเลย อ้าผู้ปลาเกี่ยวแบบคือคือคนเคยเฮ็ดมาตลอดนะทุกคน เกี่ยวไว้ได้แล้วก็วาบวาบไป
ข้ามือ
ฮะ
มันหก
อิหยังก็
มันหก
มันหกอ๋อ มันลกเพิ่นว่ะทุกคน <laughs> เสียงก็แบบว่า แตนสิต่อตาเนาะ
บ่บ่มีแตง
เกี่ยวไปนี่เคยระหวาดระแวงอยู่บ่โอ้ยย่านแตนจังสิ
บ่
แต่ว่าหน้าบ้านน่ะเนาะทุกคนแบบมันมีต้นนั้นว่าหญ้าข้าวปุ้นหรือว่าหญ้าสะเอียนน่ะ หลายน่ะ มีแต่แตนเฮ็ดห้างหลายหลายแถวหน้าเพิ่นน่ะเขาหน้าบ้านน่ะ หน้าน้องเพิ่นนี่บ่ค่อยมีหญ้า มีแต่แคมคันแท้ซื่อๆ เนาะ เป็นจังได ที่จริงต้องใช้ถุงมือเนาะ มันจังใบข้าวจังบ่บาดมือ บาดมืออยู่บ่ป่า
ไม่นะ ดินตื้อ
ปลานะยังยังไหวอยู่เนาะทุกคนเราเกี่ยวแบบว่า แบบคือคนเคยเฮ็ดทุกวันได้แหละ แต่ว่าโทรศัพท์ข่อยเริ่มเริ่มบ่ไหวแล้วเด้งออกเลยเลย ก็สิได้ขอตัวโจะคลิปก่อน ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะทุกคน จังใดก็ฝาก ติดตามรับชมเนาะถ้าว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่นายนภาในเด้อเนาะที่สำคัญก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแน่พอได้มีแฮงกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยและแล้วข้าวแล้วน้ำ อันนี้ก็ยังบ่แล้วคักข่อยยังเข้ากลางถ้าว่าแล้วข้าวแล้วน้ำคักกับพุ่นแหละสิออกไป หาถ่ายทำสาวโสดหน้าใหม่ให้เบิ่งให้ชมเนาะ ว่าหนุ่มโสดคนใด ยังบ่ทันมีคู่มีคิงกำลัง มองหาคู่หาคอง กับลองเข้ามาเบิ่งมาชมในช่องแม่นายนภาได้เนาะ เผื่อว่ามีสาวโสดคนใดที่ว่าถูกใจ อยากโอ้อยากล้มก็ทักเข้ามาหาแม่นายนภาส่วนตัวได้ทุกคนเลย ถ้าคนใดที่ว่ายังเก็บช่องทางติดต่อเพิ่นไว้อยู่ก็ สิได้เอาให้แล้วก็ไปลมกันเบิ่งเนาะทุกคน โดยอ้าวเว้าหลายก็แฮงยาวแฮงยืดสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสบายดี